ถ้าพูดถึงเราจะวางแผนให้มีอิสรภาพทางการเงิน
อือฮึ
สิ่งสำคัญคือต้องเหลือเงินไงใช่ไหมมันมีสภาพวันนี้ไม่ได้ถ้าจะมีสภาพวันนี้แปลเราต้องตูมเดียวได้เงินจากอะไรที่วันนี้วันเราคุยกันที่สิบหกตุลา
ใช่ อือฮึ
เอออาจจะมีบางคนมีอิสรภาพแล้ววันนี้
อือฮึ
ถูกไหม
<chuckles> อิสรภาพทางไหนอาจารย์ <chuckles>
เออนะมีสภาพทางการเงินเรียบร้อยแล้วประกาศผลมาแล้วว่าลอตเตอรี่งวดนี้ใช่ไหมเออนะหมายเลขที่ออก
<laughs> อา <chuckles>
แต่ถ้าเราไม่มีทางนั้นมันต้องค่อยๆเก็บ
อือฮึ
ที่พอค่อยๆเก็บไอ้ศัตรูตัวร้ายตัวหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายรายวันเนี่ยที่เราใช้ใช่ไหม
ครับ
เออทีนี้ค่าใช้จ่ายบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินวันนี้เสือกใช้เงินอนาคตก็คือรูดบัตรเครดิตหรอ
ครับ
เออใช่ไหม
ใช่ๆ
แล้วหลายๆครั้งในการรูดบัตรก็ไม่ใช่ว่ารูดเรื่องจำเป็นนะใช่ไหม
<laughs>
เหมือนพี่วิลสมิธก็เคยบอกไงว่าคนจำนวนไม่น้อยใช้เงินที่ตัวเองไม่มี
อืม
ซื้อของที่ตัวเองก็ไม่ได้อยากได้
อือฮึ
เพื่อไปอวดคนที่ตัวเองไม่ชอบหน้า
อ้าวโอ้โฮ
อืม
มาเป็นวลีเลย <laughs>
เออใช่ไหม แล้วก็รูดบัตรไปใช่ไหมเออก็คือใช้เงินที่ไม่มีรูดบัตรรูดบัตรไงใช่ไหมรูดปื๊ดใช่ไหม
หลุดปริ๊ดเดียว อือฮึ
รู้อะไรไหมว่าเวลารูดบัตรไปหนึ่งครั้งนะ
ครับ
สมมติรูดเสร็จเนี่ยถ้าเราไม่เคลียร์มันทั้งหมดซึ่งส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เคลียร์ทั้งหมด
อา
เขาเรียกมาจ่ายขั้นต่ำถ้าเราจ่ายขั้นต่ำซึ่งตามกฎเขากำหนดให้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดค้าง
อืม
นะครับเดือนหน้าก็ดอกทบต้นเสร็จก็จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆใช่ไหมงั้นส่วนที่จ่ายมีทั้งต้นทั้งดอกไงพี่นิกรู้ไหมว่ารูดหนึ่งครั้งนะแล้วจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเห็นไหม
อือฮึ
ไม่รูดเพิ่มนะกี่เดือนหมด
<chuckles> โอ้โฮ
รูดหนึ่งร้อยแล้วจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อา
บวกต้นบวกดอกด้วยเออ
อา คิดคิดง่าย ๆมันก็
เออ
มันต้อง สิบ เดือนสิอาจารย์
สิบเดือนมันมีแต่ต้นมันยังไม่รวมดอก
อ้อยังไม่รวมดอกอาถ้ารวม
เออรวมดอกน่าจะกี่เดือนนะ
สอง ปีเปล่าอาจารย์
สองปีเหรอ เขาบอกว่า
<laughs>
ถ้าเรารูดหนึ่งครั้งแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
อาครับ
ไปเรื่อยๆนะ
อืม
จะใช้เวลาในการผ่อนหมดประมาณสี่สิบเก้าเดือนพี่นิก
เดี๋ยวนะ สี่สิบเก้า เดือนเลยเหรออาจารย์
สี่สิบเก้าเดือนนี่รูดหนึ่งครั้งไม่รูดเพิ่มเลยนะ
<chuckles>
งั้นบัตรเครดิตนี่นะครับ
เกือบ สี่ ปีเลย <chuckles>
เออมีเป็นประโยชน์นะครับแต่ถ้าใช้ไม่เป็นเป็นอันตรายมาก
อืม
หลายหลายคนถึงไม่มีสภาพทางการเงินเพราะบัตรเครดิตนี่แหละ
ครับ
อืมถูกจำขังทางหนี้สินเอาไว้เพราะบัตรเครดิตดอกเบี้ยค่าทำนงธรรมเนียมรวมกันปีเกือบเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะโหดเอาเรื่องแล้วมันดอกทบต้นนะพอสิ้นเดือนไม่จ่ายทบเป็นต้นคิดใหม่เลย
อืม โหด ดอกเบี้ยบาน
อืม
เด็ก ๆ ไปเลย
เนาะดอกเบี้ยบ้านไม่ได้ทบต้นนี่ใช่ไหมเออต้นดอกแยกต่างแต่บัตรเครดิตดอกทบต้นทุกเดือนนะถ้าไม่เคลียร์นะ
อาครับ อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องบัตรเครดิตนะครับ
อือฮึ
ใช้ให้เป็นถ้าใช้เป็นจะเป็นประโยชน์แต่คนส่วนใหญ่ใช้ไม่เป็น
ใช้เป็นเนี่ยกำไรมากเลยนะ
ใช้เป็นจะได้กำไรได้ตรงได้แต้มมาแลกเครดิตเครดิตได้เยอะอะ
ไหน เยอะ
เออแต่ส่วนใหญ่ใช้ไม่เป็นไม่คุ้มเพราะว่าแต้มที่แลกไม่คุ้มค่าดอกเบี้ย
อา
<laughs> นะครับ
<laughs> อาอย่า
เออนะครับ
ก็อย่ารูดเพลินแล้วกันครับ
เออนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์
กดกดแชร์
กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ